สวัสดีครับ จากร้าน AJ Solar Cell อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ วันนี้มาแพ็คบรรจุ ปั้มหอยโข่งนะครับ ส่งให้ลูกค้าจังหวัดสุรินทร์ครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม หอยโข่ง หนึ่งแรงนะครับ เรียกที่สามแผงนะครับ สูงสุดสี่แผง พิกัดไฟก็คือ เก้าสิบหก โวลต์ถึงหนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ โวลต์นะครับ สามารถใส่เต็มที่ได้สี่แผงนะครับ แต่สามแผงก็แรงมากแล้วครับ ท่อออกสองนิ้วนะครับ ท่อดอกท่อดูด ท่อส่งสองนิ้วนะครับ สายไฟทำการต่อให้แล้วนะครับ ลูกค้ารับสายไฟเพิ่มเก้าเมตรนะครับ ออกสิบห้าเมตรนะครับ ใส่ลงไปในกล่องเดียวกัน มีหัวกะโหลกแถมมาให้นะครับ แล้วก็มี ตัวนี้ใช้กับแท่งกราวนะครับ แท่งกราว หนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะครับ แท่งกราว ตัวนี้ใส่ไว้ในกล่องนะครับ ใส่ไว้ในกล่อง ใช้กับแท่งกราว ต่อสายไฟให้เรียบร้อย ต่อแบบนี้ครับ ต่อง่ายๆ ใช้ไวนัทต่อนะครับ เพราะว่า ตัวสายไฟเนี่ยมันไม่ได้จุ่มอยู่ในน้ำนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปพันเทปพันละลายนะครับ แค่ใช้เทปพันสายไฟ ใช้ไวนัทต่อ เพื่อให้จุดเชื่อมต่อมันแน่นนะครับ มันจะพันเกลียวเข้าเข้าหากันแน่นนะครับ ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งของสายก็ เข้าหางปลาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ ปลายอีกด้านหนึ่งเข้าหางปลาไว้ให้เรียบร้อย เพื่อที่จะไปเข้ากับกล่องควบคุมนะครับ ยู วี ดับเบิลยู นะครับ หรือใส่เข้าไปตามสีเลยครับ แทนค่าด้วยสี ไปดูกล่องควบคุมนิดนึงครับ อ่า เปิดดูกล่องควบคุมครับ เนี่ยครับ จุดที่เอาสายปั๊มเข้านะครับ เอาสายปั๊มเข้า เข้ามาก็มาใส่ที่ terminal นะครับ ยู วี ดับเบิลยู ตามสีเลยนะครับ ตามสีตรงกัน หางปลาเนี่ยสอดสอดใต้แผ่นเหล็กนะครับ สอดใต้แผ่นเหล็ก จะสอดใต้หัวน็อตนะครับ สอดใต้ใต้แผ่นเหล็กมันจะแนบสนิทนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ อันนี้เป็นตู้ที่ประกอบสำหรับหอยโข่งนะครับ แต่ตัวนี้พิเศษนิดนึงก็คือเพิ่มทางไฟ โดยการแยกทางไฟ ใช้กับปั๊มสองตัวว่างั้นเถอะ แผง สามถึงสี่ แผงที่ติดตั้งไว้แล้ว สามารถใช้กับปั๊มได้สองชุด ชุดแรกก็คือใช้กับหอยโข่งตัวนี้ แต่พอสูบหอยโข่งเสร็จเราสามารถเปลี่ยนทางไฟนะครับ ถ้าลงด้านล่างนี่คือสูบหอยโข่งในระบบนี้ แต่เราเปลี่ยนทางไฟไปด้านบน นะครับ สมมุติว่าเปลี่ยนไปด้านบน เพื่อให้ไฟออกมาที่ ดี ซี out ตรงนี้นะครับ ไปหาปั๊มอีกหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็ ทำสายมารับกับตัวนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเข้ากับปั๊มอีกตัวหนึ่งที่เรียก สามถึงสี่ แผง เหมือนกันนะครับ โดยใช้แผงให้เกิดความคุ้มค่านั่นแหละครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม อ่า แผงชุดเดียวกัน ใช้ปั๊มสองตัวนะครับ มี ต่ออุปกรณ์ชุดเบรกเกอร์ สิบหก แอมป์พร้อมกับ Surge Protection ป้องกันไฟกระชากครับ หรือฟ้าผ่า ต่อสาย ground ให้เรียบร้อย เพื่อที่จะไปเข้ากับแท่ง ground นะครับ สายโซลาร์เซลล์ให้ไปอย่างละ ห้า เมตรนะครับ รับกับแผง นะครับ รับกับแผง สายเดิมที่มีอยู่แล้วก็เปลี่ยนมาเข้าตรงนี้ครับ ถอดออกจากแผงแล้วเอาสายเก่ามาเข้าตรงนี้ เพื่อไปเข้าระบบเดิม ครับ อ่า แล้วแต่ว่าเราจะสูบอะไรครับ อ่า สูบหอยโข่งแล้วก็กดลงด้านล่าง ตอนนี้ผมจะกดลงด้านล่างไว้ก่อนครับ ถ้าไล่วงจรก็คือแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาตรงนี้ เข้ามาที่ด้านข้างของคัทเอาท์หลังเต่านะครับ ด้านข้าง และเราสับลงและสับขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะเปลี่ยนทางไฟเท่านั้นเองครับ เว้นแต่ เว้นแต่คนที่ ใช้ไดใช้ submerse หนึ่งแรง ของโจไดอยู่แล้วเนี่ยครับ มันเป็นกล่องเดียวกัน กล่องควบคุมตัวเดียวกัน ใช้ร่วมกันได้ พิกัดไฟเท่ากัน เวลาเราจะใช้กล่องเดียวกัน แต่ไปใช้ปั๊มสองตัวเนี่ย เราก็ หาไอ้คัทเอาท์หลังเต่า แบบสาม pole นะครับ มาแทน มาแทนที่ตรง terminal ตรงเนี้ย เพื่อแยกไปหาปั๊มสองตัว โดยใช้กล่องเดียวกัน อ่า ครับ ง่ายๆ คัทเอาท์หลังเต่าแบบสาม pole มีขายนะครับ อ่า นี้โดยรวมครับผม โดยรวมประกอบเรียบร้อย พร้อมส่งแล้วครับ พร้อมส่งแล้ว ชุดนี้ส่วนเรื่องราคา ก็ โทรมาสอบถามกันนะครับ หรือไลน์มาสอบถามกัน เพราะว่า ชุดนี้จริงๆลูกค้าเพิ่มอุปกรณ์ไง เพิ่มอุปกรณ์ พวกสายไฟพวกอะไรด้วยครับ แล้วแต่ว่าเราจะเอาแบบไหนยังไงให้ประกอบตัวไหนบ้างครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามครับผม ครับผม สวัสดีครับ